สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปลี่ยนความคิดชีวิตดีดี รู้แล้วทำเถอะ Podcast เพื่อสุขภาพที่จะมาชวนให้คุณผู้ฟัง ปรับกระบวนคิดเพื่อให้ได้ผลลัพธ์สุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ ขณะนี้ทั่วโลกนะคะกำลังจับตาดู Omicron โควิด-19 กลายพันธุ์ล่าสุดค่ะ ซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือว่า WHO ได้ประกาศเตือนทุกประเทศนะคะ ให้เฝ้าระวังตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ เป็นข่าวครึกโครม สร้างความตื่นตระหนกรอบใหม่ให้กับพลเมืองโลกนะคะ หลายๆประเทศตอนนี้ก็เริ่มมีมาตรการต่างๆเกี่ยวกับ Omicron เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดอย่างเข้มข้นแล้วค่ะ ใน EP นี้นะคะเรามาติดตามความเคลื่อนไหวของ Omicron และสิ่งที่ประชาชนอย่างเราควรจะปฏิบัติในยามนี้ค่ะ มาแชร์ร่วมกันนะคะใน Oh My God Omicron โควิดกลายพันธุ์ค่ะ เชื้อกลายพันธุ์ที่ชื่อ Omicron นี้นะคะ เพิ่งถูกค้นพบแล้วก็ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการจาก WHO ค่ะ โดยถูกจัดให้เป็นเชื้อไวรัสโควิด-19 กลายพันธุ์ชนิดที่ 5 ต่อจากสายพันธุ์อัลฟา เบต้า แกมมา แล้วก็เดลต้าค่ะ ที่ WHO จัดให้อยู่ในสายพันธุ์ที่น่ากังวลนะคะ หรือว่า Variant of Concern ค่ะ ซึ่งหมายถึงไวรัสกลายพันธุ์ที่มีการแพร่ติดต่อเพิ่มขึ้น ก่ออันตรายต่อประชาชน แล้วก็เพิ่มความรุนแรงในด้านอาการทางคลินิกนะคะ รวมทั้งลดประสิทธิผลของมาตรการด้านสาธารณสุขและสังคม หรือว่าลดประสิทธิภาพการตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการ วัคซีน ยาต้านไวรัสที่มีใช้อยู่กันในปัจจุบันค่ะ รวมความก็คือกลายพันธุ์แบบที่เชื้อแรงขึ้นกว่าเดิม จึงเป็นที่มาของความวิตกกังวลของคนทั่วโลกค่ะ WHO ได้รับรายงานเรื่อง Omicron ครั้งแรกนะคะ จากประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ โดยสอดคล้องกับรายงานจากสำนักข่าวเทเลกราฟของอังกฤษนะคะ ที่ระบุว่าแพทย์หญิงแองเจลิก คูเซียนะคะ ประธานสมาคมแพทย์ของแอฟริกาใต้ เป็นผู้ตรวจพบไวรัสกลายพันธุ์ชนิด Omicron นี้นะคะ แล้วก็แจ้งต่อคณะกรรมการที่ปรึกษาด้านวัคซีนของแอฟริกาใต้ เมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ว่ามีไวรัสที่น่าสงสัยนะคะ ว่าจะเป็นไวรัสกลายพันธุ์ชนิดใหม่ หลังจากที่มีคนไข้เข้ามารักษาที่คลินิกของคุณหมอคนนี้นะคะ และผลตรวจออกมาเป็นบวก แต่กลับมีอาการที่แปลกไปจากคนไข้โควิด-19 ที่คุณหมอเคยรักษา คือพบว่าไม่มีการเสียการรับรสนะคะ หรือว่าการได้กลิ่น แต่มีอาการอื่นๆหลายอย่างที่ไม่ค่อยรุนแรงค่ะ เช่น อาการไอนิดหน่อยนะคะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ อ่อนเพลียนานวันถึง2วัน ครั่นเนื้อครั่นตัว ไม่ค่อยมีอาการแสดงชัดเจนค่ะ หรือว่าไม่มีอาการที่ส่อไปในทางที่จะวิกฤตนะคะ และหลายคนก็มีอาการดีขึ้น และกลับบ้านไปรักษาตัวได้ค่ะ และจากการวิเคราะห์เบื้องต้นของ WHO เนี่ยนะคะ โดยกลุ่มที่ปรึกษาทางเทคนิคด้านวิวัฒนาการของไวรัส ซึ่งติดตามแล้วก็ประเมินวิวัฒนาการของเชื้อไวรัสนี้มาเป็นระยะระยะแล้วนะคะ รวมถึงการประเมินการกลายพันธุ์เนี่ย ระบุว่าเชื้อนี้นะคะมีการสะสมการกลายพันธุ์ที่น่าตกตะลึงค่ะ และหลักฐานที่พบในเบื้องต้นเนี่ยมีข้อบ่งชี้ถึงความรวดเร็วในการแพร่ระบาด และดูเหมือนจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อซ้ำได้ด้วยนะคะ WHO จึงแจ้งเตือนประเทศต่างๆให้เฝ้าติดตามสถานการณ์ของ Omicron นี้อย่างใกล้ชิดค่ะ คุณผู้ฟังคะ WHO ได้ระบุว่า Omicron นี้นะคะ มีตำแหน่งการกลายพันธุ์ของยีนเนี่ยมากถึง 50 ตำแหน่งค่ะ ซึ่งถือว่ามากผิดปกติอย่างยิ่งนะคะ โดยเฉพาะตรงบริเวณโปรตีนหนามที่อยู่ตรงเปลือกนอกของไวรัสที่สามารถจับกับโปรตีนบนผิวของเซลล์มนุษย์ และทำให้ไวรัสนั้นเข้าสู่เซลล์มนุษย์ได้นั้นนะคะ มีมากกว่า 30 ตำแหน่ง ขณะที่เดลต้าเองเนี่ยมีเพียง 4 ตำแหน่งเท่านั้นค่ะ สิ่งนี้หมายความว่าอย่างไร มันหมายความว่านั่นจะทำให้ตำแหน่งต่างๆบนหนามของ Omicron นี้นะคะ มีผลต่อการลดประสิทธิภาพของภูมิคุ้มกันจากวัคซีน และมีผลต่อการเพิ่มศักยภาพในการแพร่เชื้อและก็ติดเชื้อค่ะ ขณะนี้นะคะคาดว่าในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า จะมีผลการศึกษาเชิงลึกค่ะว่า Omicron จะส่งผลต่อร่างกายของมนุษย์ในระดับใดค่ะ บทความของศาสตราจารย์นายแพทย์ขจรศักดิ์ศิลปโภชากุลนะคะ หน่วยโรคติดเชื้อ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ที่เผยแพร่ผ่านโซเชียลมีเดียระบุว่า ตามทฤษฎีแล้วนี่นะคะ เป็นเรื่องที่ผู้เชี่ยวชาญกลัวกันว่าแอนติบอดีหรือภูมิคุ้มกันที่เกิดจากการที่เราไปฉีดวัคซีน หรือเกิดจากการที่เคยติดเชื้อมาแล้วนี่นะคะ จะจับเชื้อกลายพันธุ์นี้ไม่ได้ค่ะ ทำให้เป็นโอกาสให้เชื้อนี้ผ่านเข้าจับเซลล์ของมนุษย์ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ จึงทำให้เกิดการกังวลกันว่าสิ่งที่โลกระดมฉีดวัคซีนให้ประชากรเป็นพันๆล้านคนนั้นนะคะ อาจจะมีปัญหานะคะ แม้ในเรื่องนี้เนี่ยยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือการวิจัยยืนยันในเรื่องที่ว่า Omicron มีความสามารถหลบหลีกวัคซีนได้นี่นะคะ แต่คุณหมอขจรศักดิ์ตั้งข้อสังเกตไว้นิดนึงค่ะว่าอย่างน้อยนี่นะคะ ตอนนี้ก็มีข่าวว่าคนที่ติดเชื้อ Omicron ที่พบในฮ่องกง 2 คน ทั้งคู่ฉีดวัคซีนไฟเซอร์ครบ 2 เข็มก่อนที่จะมาฮ่องกงค่ะ และข่าวในนิตยสาร Nature นะคะ ที่เพิ่ง ตีพิมพ์เมื่อเร็วๆนี้เนี่ยก็ระบุว่าคนที่ติดเชื้อนี้ในแอฟริกาใต้ บางคนก็มีประวัติฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์หรือว่าแอสตราเซเนกาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันก็ตามค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญของ WHO ยังคงติดตามข้อมูลให้เพียงพออีกระยะหนึ่งค่ะ จึงจะสามารถฟันธงได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์ เหมจุฑา ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook นะคะ ระบุว่า Omicron นี่อาจจะทำให้วัคซีนมีประสิทธิภาพน้อยลงประมาณ 40% ค่ะ และล่าสุดค่ะ ทางศูนย์จีโนมทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล ก็ได้โพสต์ผ่านทาง Facebook นะคะ ระบุว่าตอนนี้เนี่ยนักวิทยาศาสตร์ในแอฟริกาใต้ ซึ่งเป็นต้นทางที่พบ Omicron นี้นะคะ ได้อัปโหลด รหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมของไวรัสโคโรนา 2019 เนี่ยจำนวนกว่า 115 ตัวอย่างค่ะ ขึ้นบนฐานข้อมูลโควิดโลกนะคะ หรือที่เรียกกันว่า GISAID นั้นทำเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อให้นักวิจัยทั่วโลกเนี่ยได้นำข้อมูลนั้นไปศึกษาวิจัยต่อนะคะ เพื่อหาทางพัฒนาการตรวจวินิจฉัยทางห้องปฏิบัติการ รวมทั้งหาทางป้องกันแล้วก็หาทางรักษาค่ะ ทางศูนย์จีโนมทางการแพทย์โรงพยาบาลรามาธิบดีเองนะคะ ก็ได้ดาวน์โหลดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมของ Omicron ทั้ง 115 ตัวอย่างเนี่ยมาทดสอบแล้วนะคะ ด้วยวิธีชีวสารสนเทศกับตัวตามของชุดตรวจ PCR ค่ะ ที่ทาง WHO ให้การรับรอง ปรากฏว่านะคะ จากการวิเคราะห์ผลบนคอมพิวเตอร์ทั้ง 115 ตัวอย่างเนี่ยนะคะ มีแนวโน้มค่ะว่าอาจเกิดปัญหาไม่มากก็น้อยนะคะ กับชุดตรวจ PCR บางยี่ห้อ คืออาจให้ผลเป็นบวกอ่อนลง หรืออาจจะเกิดผลลบปลอมขึ้นมานะคะ เนื่องจากตัวตรวจตามเนี่ยของบางยี่ห้อที่กล่าวเนี่ยนะคะ อาจตรวจจับกับจีโนมของสายพันธุ์ Omicron ได้ไม่ดีเท่าที่ควร หรือบางครั้งอาจจะตรวจจับไม่ได้เลย เนื่องจากไวรัสมีการกลายพันธุ์ไปมากนะคะ ดังนั้นนะคะคำเตือนในขณะนี้ก็คือ ศูนย์หรือโรงพยาบาลที่รับตรวจโควิด PCR ทุกแห่งนะคะ ต้องระมัดระวังเลือกใช้ชุดตรวจ PCR ที่ผ่านการทดสอบว่าไม่มีปัญหาในการตรวจจับสายพันธุ์ Omicron ค่ะ และนั่นหมายความว่าหากมีการระบาดของ Omicron รุนแรงขึ้น ศักยภาพของระบบการตรวจ RT-PCR ของแต่ละประเทศที่จะรองรับปริมาณการตรวจหาเชื้อ Omicron จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆค่ะ อย่างที่ทราบกันแล้วนะคะว่าการระบาดเริ่มจาก 8 ประเทศในแอฟริกาได้แก่ บอตสวานา เอสวาตินี เลโซโท มาลาวี โมซัมบิก นามิเบีย แอฟริกาใต้ และก็ซิมบับเวค่ะ โดยขณะนี้นะคะข้อมูลณวันที่ 30 พฤศจิกายน ทั่วโลกพบการติดเชื้อ Omicron แล้วนะคะ 27 ประเทศ กระจายตัวอยู่เกือบทุกทวีปค่ะ ซึ่งแต่ละประเทศเนี่ยนะคะพบว่ามีลักษณะการนำเข้าของเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่เดินทางกลับจาก 8 ประเทศที่กล่าวไปเมื่อข้างต้นค่ะ ในส่วนของประเทศเรานะคะ กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข ได้แถลงมาตรการคุมเข้มตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ ว่าประเด็นที่1เนี่ยไม่อนุญาตผู้ที่เดินทางจาก 8 ประเทศต้นทางการระบาดเข้าไทยนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาเป็นต้นไปค่ะ และไม่อนุญาตให้ลงทะเบียนเข้าไทย ทั้งระบบ COE นะคะ หรือว่า Thailand Pass ตั้งแต่วันที่ 27 พฤศจิกายนค่ะ แปลว่าคนเดินทางจาก 8 ประเทศนี้นะคะ จะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าสู่ประเทศไทยค่ะ ประเด็นที่2นะคะ ที่เป็นมาตรการที่ออกมาของกรมควบคุมโรคก็คือ ประเทศอื่นๆในทวีปแอฟริกาที่ไม่ใช่ 8 ประเทศที่กล่าวไปนี้นะคะ จะไม่อนุญาตเข้ามาในรูปแบบของ Test and Go แล้วก็ Sandbox ค่ะ ส่วนคนที่เข้ามาแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ก็ต้องอยู่ในสถานที่กักตัวที่กำหนดค่ะ ไม่อนุญาตให้ทำกิจกรรมนอกห้องพักเป็นเวลา 14 วัน และจะต้องตรวจ PCR 3 ครั้งนะคะ คือวันแรกที่เข้ามา และก็วันที่ 5 และ 6 และวันที่ 12 ถึง 13 ค่ะ นอกจากนี้นะคะ กรมควบคุมโรคก็ได้ขอความร่วมมือจากประชาชนและทุกภาคส่วนนะคะ ให้ปฏิบัติตามมาตรการคือ VUCA ค่ะ คือ V นี่ก็คือฉีดวัคซีนนะคะ U นี่คือ Universal Prevention for COVID-19 การป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาล และ C COVID Free Setting A คือ ATK เมื่อมีความเสี่ยงค่ะ ในส่วนของตัวแรกนะคะ ตัว V ฉีดวัคซีนนั้น ปัจจัยสำคัญที่ทำให้แถบแอฟริกาใต้นี่นะคะ มีการกลายพันธุ์ค่อนข้างมาก นอกจากการป้องกันที่ไม่ได้ตามมาตรฐานแล้วนี่นะคะ วัคซีนก็สำคัญค่ะ ซึ่งทวีปแอฟริกาเป็นทวีปที่มีอัตราการฉีดวัคซีนน้อยที่สุดนะคะ สิ่งที่ประชาชนจะร่วมกันทำให้ประเทศปลอดภัยได้ในขณะนี้นะคะ เราต้องร่วมมือกันในการฉีดวัคซีนค่ะ ขณะนี้นะคะ คนฉีดไปแล้ว 2-3 เข็มเนี่ยก็กังวลว่าภูมิจะตกหรือเปล่า จากการติดตามคนฉีดครบ 2 เข็มนะคะ ภูมิจะอยู่ในระดับที่ดีมากเนี่ยอยู่ในระหว่าง 5-6 เดือน คนฉีดครบ 2 เข็มไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะสูตรใดก็ตามนะคะ ให้รอฟังประกาศของกระทรวงสาธารณสุขค่ะ แล้วก็ไปเตรียมตัวที่จะฉีดวัคซีน booster dose นะคะ เพื่อให้ภูมิคุ้มกันสูงขึ้น ลดการติดเชื้อสำคัญคือลดป่วยหนักแล้วก็เสียชีวิตค่ะ มาถึงตัว U นะคะ ป้องกันครอบจักรวาล Universal Prevention for COVID-19 นะคะ การป้องกันการติดเชื้อแบบครอบจักรวาลนี้นะคะ หมายถึงประเด็นที่ 1 ควรออกจากบ้านเมื่อจำเป็นเท่านั้นค่ะ 2. เว้นระยะห่างอย่างน้อย 1-2 เมตร ในการสนทนาหรือในการพบปะผู้คนในทุกสถานที่ 3. สวมหน้ากากอนามัยหรือว่าหน้ากากผ้าที่หนาเพียงพอนะคะ และ 4. ล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งก่อนรับประทานอาหาร หลังการใช้ห้องน้ำ หลังจากการไอหรือจาม หรือหลังการสัมผัสสิ่งของที่ใช้ร่วมกับผู้อื่นค่ะ ประเด็นที่ 5 ค่ะ หลีกเลี่ยงการใช้มือสัมผัสหน้ากากอนามัย หรือว่าหน้ากากผ้าที่สวมใส่อยู่นะคะ รวมทั้งใบหน้า ตา จมูก ปาก โดยไม่จำเป็นค่ะ ประเด็นที่ 6 ผู้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงนะคะ คือผู้สูงอายุที่อายุมากกว่า 60 ปี และผู้ที่มีโรคเรื้อรัง ให้หลีกเลี่ยงการออกนอกบ้านนะคะ เว้นแต่จำเป็นจริงๆค่ะ โดยให้ออกนอกบ้านน้อยที่สุด และใช้ระยะเวลาสั้นที่สุดนะคะ ประเด็นที่ 7 ค่ะ ทำความสะอาดและก็ฆ่าเชื้อในบริเวณพื้นผิวที่ถูกสัมผัสบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวของเครื่องใช้ หรือว่าสิ่งแวดล้อมด้านกายภาพรอบๆตัวนะคะ แล้วก็รวมทั้งการแยกของใช้ส่วนตัวทุกชนิด และไม่ควรใช้ของร่วมกับผู้อื่นค่ะ ประเด็นที่ 8 ค่ะ เลือกรับประทานอาหารปรุงสุก ใช้ช้อนกลางส่วนตัว และไม่ควรรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่นที่ไม่ใช่สมาชิกในครอบครัวนะคะ ประเด็นที่ 9 งดเดินทางไปเยี่ยมญาติ หากมีความจำเป็น ควรเว้นระยะห่างอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศถ่ายเท และสวมหน้ากากตลอดเวลา และประเด็นที่ 10 นะคะ หากสงสัยว่าตัวเองมีความเสี่ยง ควรตรวจด้วย Antigen Test Kit หรือ ATK นะคะ หรือไปตรวจรักษาที่สถานพยาบาลใกล้บ้านค่ะ เพื่อยืนยันว่ามีการติดเชื้อหรือไม่ค่ะ มาตรการ VUCA ตัวที่ 3 นะคะ ก็คือตัว C ค่ะ COVID Free Setting ซึ่งหมายถึงมาตรการใหม่นะคะ รับมือโควิด เป็นแนวปฏิบัติช่วงที่ให้เปิดกิจการแล้วก็จัดกิจกรรมได้ค่ะ โดยเริ่มใช้กันมาตั้งแต่ 1 กันยายนที่ผ่านมานะคะ โดยมุ่งเน้นในเรื่องของการกำหนดเรื่องสิ่งแวดล้อมให้มีระบบระบายอากาศ สุขอนามัย สะอาด ปลอดภัย เว้นระยะห่างค่ะ โดยกลุ่มเป้าหมายนะคะ ถ้าเป็นองค์กรต่างๆเนี่ยนะคะ มาตรการอันนั้นก็จะเน้นเรื่องของการที่จะให้พนักงานในกิจการนั้นๆนะคะ จะต้องได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ แล้วก็นายจ้างเองเนี่ยต้องจัดให้มีการตรวจ ATK ทุกสัปดาห์ค่ะ ส่วนกลุ่มเป้าหมายผู้รับบริการหรือว่าลูกค้านี่นะคะ ก็ต้องได้รับวัคซีนตามเกณฑ์ และก็หากเคยติดเชื้อก็ต้องมีผล ATK เป็นลบภายใน 7 วันจึงจะเข้ารับบริการในสถานประกอบการต่างๆได้ค่ะ และตัว A ตัวสุดท้ายนะคะของ VUCA ก็คือ A ATK นะคะ Antigen Test ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีการจำหน่ายค่อนข้างแพร่หลายทำให้ประชาชนเข้าถึงอุปกรณ์ตรวจนี้ได้ง่ายมากขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้เราคงต้องเคร่งครัดนะคะ เพราะว่าเรากำลังกลับเข้าสู่โหมดการเฝ้าระวังสูงสุดเหมือนเดิมค่ะ คนที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนนะคะ ต้องเข้าระบบให้ได้รับวัคซีนให้เร็วที่สุดค่ะ โดยเฉพาะกลุ่ม 608 นะคะ คือผู้สูงอายุอายุ 60 ปีขึ้นไป และกลุ่มที่มีโรคประจำตัว 8 โรคค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากโพสต์จาก Facebook ของรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์นะคะ คณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่ระบุไว้ว่า ย้ำเตือนกันทุกวันนะคะว่าไทยเรานั้นตอนนี้การระบาดยังสูงอยู่มากค่ะ และกระจายตัวไปทั่ว อย่างที่เห็นในอันดับโลกทุกวันนะคะ ฉีดวัคซีนจะช่วยลดโอกาสป่วยรุนแรง ลดโอกาสเสียชีวิตได้ค่ะ แต่ไม่ว่าจะฉีดแล้วหรือยังไม่ครบ หรือยังไม่ฉีด ขอให้ตระหนักเสมอนะคะว่าจะมีโอกาสติดเชื้อได้หากเราไม่ป้องกันตัวอย่างเคร่งครัด และป่วยได้ตายได้ แพร่โรคให้กับคนใกล้ชิดในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน หรือว่าคนอื่นในสังคมได้ค่ะ ใส่หน้ากาก คุณหมอเน้นนะคะ ใส่หน้ากากคือสำคัญมาก เว้นระยะห่างจากคนอื่นเกิน 1 เมตร 2 เรื่องนี้จำเป็นต้องทำอย่างยิ่ง ทำอย่างเป็นกิจวัตรทั้งประชาชนทั่วไป รวมถึงนายจ้าง ลูกจ้าง และลูกค้าทุกคน ไม่เช่นนั้นหากระบาดหนักกว่านี้นะคะ ผลกระทบจะเกิดขึ้นหนักกว่าที่เป็นมา ทั้งด้านสุขภาพ เศรษฐกิจ และสังคม และนี่คือข้อความฝากจากรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากบทความของศาสตราจารย์นายแพทย์ขจรศักดิ์ศิลปโภชากุล หน่วยโรคติดเชื้อคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ เฟซบุ๊กรองศาสตราจารย์นายแพทย์ธีระวรธนารัตน์ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เฟซบุ๊กศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุธา ผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่ คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ศูนย์จีโนมทางการแพทย์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล สำนักข่าว BBC ไทย กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ขอขอบคุณสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.และมูลนิธิสถาบันพัฒนาการเรียนรู้ ผู้สนับสนุนรายการภายใต้โครงการพัฒนาและส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพในองค์กร ขอให้คุณผู้ฟังมีสุขภาพดีๆต่อจากนี้ตลอดไป ทุกอย่างเริ่มที่ตัวเรา รู้แล้วทำเถอะค่ะ รักษาสุขภาพแล้วก็ปลอดภัยจาก Omicron ทุกท่านนะคะ พบกันใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ